ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะครับ กับรถนิสสัน อัลเมร่าคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน รุ่นรองท็อปนะครับ ถูกกว่ามือหนึ่งเกือบครึ่งนะครับ ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ผ่อนต่อเดือนแค่ หกพัน กว่าบาท สวัสดีครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ คุณผู้ชมนะกลับมาอีกครั้งนะครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับ ช่องอิฐรถเก๋งมือสองเกรด A นะครับ กลับมาอีกครั้งกับอิฐเพชรยนต์นะครับ คลิปนี้นะครับ รถที่นำมาเสนอจะเป็นนิสสัน อัลเมร่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครเป็น คอนิสสันก็ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ จะบอกว่าเนื่องจากนิสสันเป็นแบรนด์รองนะครับในประเทศไทย ถ้าเทียบกับ Toyota Honda นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จุดเด่นของนิสสันนะครับ คือฟังก์ชันออปชันนี้จัดมาเต็มๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้อิฐจะพยายามอธิบายให้ละเอียดนะครับ ถึง detail ต่างๆของรถคันนี้ที่สำคัญแต่ก่อนบอกเลยนะ รถมือสองนะ คือส่วนใหญ่คนที่อยากรู้ก็คือราคาเท่าไหร่ดีกว่านะครับ คือตอนนี้ราคาของน้องคันนี้นะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของนิสสันอัลเมร่าคันนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสอง แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ย้ำ สามแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งถูกกว่ามือหนึ่งเลยนะครับ เกือบครึ่งเลย มือหนึ่งนะ หกแสนกว่านะ แต่คันนี้แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สเปคนะครับ สเปคคันนี้เป็นนิสสัน อัลเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล นะ ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อปเลย ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะ จะเป็น วี แอล Sportech นะครับ ซึ่งจะบอกว่ารองท็อปกับท็อปนะ ต่างกันไม่ได้เยอะเลยนะครับ สิ่งที่ต่างกันนะ จะเป็นพวก ลายการตกแต่งต่างๆ ให้ดูสปอร์ตขึ้นเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถมือสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สีขาวนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ และที่สำคัญคือไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนจากรถคันอื่นก็อีกก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ไมล์คันนี้น้อยก็แค่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเก้า ยังไม่ถึง หกหมื่น กิโลเลยนะครับ กับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วราคาเนี่ยตกมาแล้ว คือราคามารับให้แล้วนะครับ เหลือมประมาณแค่ครึ่งเดียวของราคามือหนึ่ง ซึ่งจะบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะ คันนี้นะ คุณลูกค้านะครับ พ่อแม่พี่น้องจะได้เบาะหนังไปเลยนะครับ และที่สำคัญได้ถุงลมนิรบานิรภัยนะ หกตำแหน่งนะ นี่เหมือนรุ่นท็อปๆของ โตโยต้าเลย พวงมาลัยนะ มัลติฟังก์ชัน แต่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของนิสสันคือให้มาแบบ เอางี้ดีกว่า มัลติของแท้ครับ คือฟังก์ชันเยอะมากๆจริงๆ ได้ปุ่มนะ เป็นปุ่ม start มือ engine start stop engine ทันสมัยเลย จอได้จอทัชสกรีน เดี๋ยวอิดจะพาเข้าไปดูในรถที่หลังนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง แต่เด็ดกว่านั้นคือมี กล้องมองนะ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับ เราสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าซูมเข้าไปดูนะ ตรงใต้กระจกนะ ไอ้ไอ้กลมๆดำๆนะนี่คือกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นอกจากนั้นนะ ไฟได้ไฟสปอตไลท์แม็กสิบห้านิ้วนะครับ สี่ล้อเลย และที่สำคัญ อ่าโอเค เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบรุ่นดีกว่านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีฟังก์ชันเหมือนตั้งแต่รุ่น V ขึ้นไปก็คือมีทั้งไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีสวิตช์ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี บนก้านพวงมาลัยนะครับ มัดมาตรวัดเรืองแสงนะ คือเข้าไปสตาร์ทเนี่ยดูเท่เลย มาตรวัดอุณหภูมิภายนอกเครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม พร้อมหน้าจอมอนิเตอร์นะครับทัชสกรีน แปด นิ้วเลยนะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธ ยู เอส บี ได้เลย มี ยู เอส บี อยู่ตรงทั้งส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะครับ และด้านหลังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ iPhone เนาะคือมีทั้ง Apple CarPlay นะครับ ถ้าคุณถ้าใครนะใช้ Android ก็มี Android Auto เรียบร้อยลำโพงได้ไปเลย หก ตำแหน่งนะ โอ้โห ฟังเครื่องเสียงมันๆนะครับ เดินทางนะ เครื่องเสียงได้มีดนตรีเพราะๆนะครับ ขับแล้วมันรู้สึกใกล้กว่าเดิมนะครับ นอกจากนั้นนะได้ถุงลมนิรภัยด้านข้างนะครับ เรียกว่า Side Airbag แล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยด้านข้าง Side Curtain Airbag ด้วย เด็ดกว่าคือกล้องมองภาพรอบคันเลยนะครับ ไอ วี เอ เอ็ม นะครับ ไอ เอ วี เอ็ม ครับ Intelligent Around View Monitor และระบบตรวจจับและระบบตรวจจับโอ้ยลิ้นพันกันละ และส่งสัญญาณเตือนวัตถุนะครับ และหรือบุคคลที่เคลื่อนไหวจากกล้องรอบคันนะครับ เรียกว่า เอ็ม โอ ดี นะครับ รุ่นนี้นะ ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อปนะ ได้เพิ่มกว่านั้นคือได้เพิ่มระบบเปิดไฟนะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และที่สำคัญคือไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี บางคนจะงงว่าเมืองไทยจำเป็นต้องมีไฟตัดหมอกหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่การใช้งานของคุณผู้ใช้แต่ละคนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อย่างใครนะ ถ้าเกิดขับรถไปภาคเหนือนะครับ หรือว่าอยู่ที่ภาคเหนือนะ หรือบางทีเนี่ย ถ้าเกิดความชื้นมากๆเนี่ย จะรู้เลยว่าไฟตัดหมอกนะ มันช่วยชีวิตเราได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ไม่ใช่ดีเดียว เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ใช้นั่นแหละ คือเหนือบางทีหมอกอ่ะ มันจะมาตอนไหน มันไม่รู้ตัวไง ไฟตัดหมอก มันเป็นฟังก์ชันเพื่อความปลอดภัย คู่หน้า แอล อี ดี เลย ตกแต่งหัวเกียร์ด้วยวัสดุเงินนะครับ แล้วก็เบาะสังเคราะห์สีดำ ได้แผงประตูคู่หน้าหลังตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์แบบเดินตะเข็บนะครับ เดี๋ยวตอนอีกที่เปิดรถก็จะให้เห็นชัดๆเนาะ แต่คือข้อสำคัญคือได้ระบบ เตือน blind spot นะเขาเรียกจุดอับสายตาไง บางทีเนาะขับขับไปเราไม่เห็นว่ามีพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือน้องแก๊ปน้องโบนะขับมาเฉียดใกล้ๆแล้วอันตรายทีเดียวเลยนะครับ จุดเนี้ย คันนี้นะนิสสันเนี่ย ให้ blind spot warning ด้วยด้วยราคาแค่ สามแสนกว่านะ แต่คุณได้ฟังก์ชันเหมือนรถราคาเป็นล้านเลยนะครับไอ้ blind spot warning เนี่ยบางยี่ห้อนะเขายังไม่ให้เลย แต่ว่าคันนี้นะที่ สามแสนกว่าคุณได้ไปแล้วนะครับ เพราะราคาเต็มมาตกมาจากครึ่งแล้วคือ หกแสนกว่านะครับ ผ่อนต่อเดือนเอางี้เนี่ยตอนนี้คนอยากรู้แล้ว ถ้าอยากจะเนี่ยสนใจผ่อนนะแบบบางคนบอกฉันไม่มีเงินสดผ่อนได้ไหมผ่อนได้ครับฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้ครับฟรีดาวน์แบบศูนย์บาทเลยดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ มีสามารถจัดไฟแนนซ์ตามเครดิตคุณลูกค้าได้เลย เราให้ดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าท้องตลาดเป็นพิเศษด้วย เพราะว่าเพชรยนต์มีเครดิตที่ดีเพชรยนต์ดำเนินธุรกิจมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยมากกว่า ห้าแสน คน เพราะฉะนั้นเครดิตดีกับสถาบันการเงินนะครับ เราได้เครดิตรถทุกเห็นที่เห็นทุกคันนะ เพชรยนต์นะในที่สาขาที่อิดอยู่ตอนนี้เป็นสาขาสามสุวินทวงศ์มีรถอย่างเดียวก็สามร้อยกว่าคันแล้วนะครับ รวมทุกสาขามีห้าร้อยกว่าคันนะครับ ทุกคันซื้อด้วยเงินสดเครดิตเราดี เพราะฉะนั้น อันที่สองกับคุณลูกค้าคือคุณลูกค้าได้ดอกเบี้ยต่ำปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ เราก็เป็นที่หนึ่งเกี่ยวกับการจัดสินเชื่อนะครับ เราก็เลยได้ดอกเบี้ยที่ถูกเป็นพิเศษนะครับอ่ะนอกจากระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ blind spot มีระบบเตือนขณะถอยจอดด้วยนะครับ คือ rear cross traffic alert อ่ะต่างกับตัวท็อปนะ ตัวท็อปคือรุ่น วี แอล Sportech นะครับ วี แอล Sportech แค่พวกการตกแต่งให้มันดูสปอร์ตขึ้นเท่านั้นเอง คุณได้ลดราคารองรุ่นรองท็อปนะใหม่อ่าสวยกริบกริบเลย สวยกริบกริบนะครับ ฟังก์ชันแบบอลังการจัดเต็มจัดแน่นนะครับ ไมล์น้อยคันนี้แค่ ห้าหมื่น กว่า ในราคาที่ถูกกว่ามือหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แค่ สามแสนกว่าเท่านั้นเอง ผ่อนต่อเดือนประมาณ หกพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์และที่สำคัญนะ ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ที่เพชรยนต์นะครับ เนื่องจากมีประสบการณ์นะ ดูแลลูกค้ามากกว่า ห้าแสนรายแล้วเนี่ย บางคนเนาะ ถ้าเกิดปกติเนาะ ถ้ามือออกมือหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการอะไรที่มีสลิปเงินเดือนเนี่ย เรื่องแล้วถ้ามีเครดิตดีนะครับ การกู้ผ่านไฟแนนซ์จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็นบางทีเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ หรือว่าขายของออนไลน์ หรือบางทีเป็นเกษตรกรนะครับ อาชีพที่ไม่ได้มีสลิปเงินเดือนเนี่ย เริ่มจะกู้ยากแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ มาปรึกษากับเราได้ เราเพราะมันมีอย่างที่บอกมีเครดิตที่ดีกับสถาบันการเงิน ฉะนั้นเรื่องไฟแนนซ์แหละเราเจ๋งอยู่แล้วที่หนึ่งเราปีที่แล้วคือเราที่หนึ่งนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลย เพราะฉะนั้นมาปรึกษากันได้ เดี๋ยวให้คำปรึกษานะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เริ่มจะวนรอบๆรถให้ดูเนาะอยู่ในข้างหน้า เดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ คันนี้นะได้เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวมุกที่อิดเอามามาจอดกลางแดดเนี่ยนะ เพราะว่าจะได้เห็นความสะท้อนแสงของเม็ดมุกนะครับ มีความเมทัลลิกเป็นขาวมุก กระจังหน้าของรถนิสสันคันนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ ส่วนตรงกลางนะจะเป็นลายตะข่ายนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นรังผึ้งก็ได้นะ Beehive นะครับ ตัวโลโก้นิสสันเป็นสีดำดูทรงสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ตัดกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ข้างหน้าเป็นแบบ two-tone อย่างที่บอกไฟเป็น แอล อี ดี หน้าหลัง แล้วก็ไฟเป็นแบบไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับ จะบอกว่าไฟส่วนด้านล่างตรงบังโคลนนี่งามมากๆเลย ได้ได้ตอนนี้นะครับ ได้ล้อ Bridgestone ไปเลยนะครับ พร้อมล้อแม็กสี่ล้อนะครับ ทุกคันนะของเพชรยนต์ขอย้ำก่อนเลยนะ ทุกคันเราซื้อเงินสดเข้ามานะครับ ทุกคันที่เพชรยนต์เลือกเข้ามาที่ก่อนจะขายคุณลูกค้าเนี่ย เราเช็คประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งนะครับ จะต้องไม่มีการชนหนักใด ๆ ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการจมน้ำนะครับ ทุกคันเล่มทะเบียนต้องมีครบนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะ รถส่วนใหญ่เป็นรถที่หมดสัญญากับองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นรถองค์กรเนี่ยข้อดีคืออะไร เขาจะมีในนั้นตลอดเวลาและเขาจะมีรถ spare นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นองค์กรธุรกิจไง ใช้งานจะใช้งานไม่หนักนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่กระจกด้านข้างนะ มีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา ที่เปิดประตูเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับอ่าเป็นสีสีเดียวกับสีขาวมุก ด้านท้ายมีโลโก้นะครับนิสสันแล้วก็ตาอัลเมร่าอย่างชัดเจนอยู่รุ่น วี แอล บอกแล้วเป็นรุ่นรองท็อป ถ้าสังเกตนะครับ ตรงสเกิร์ตนะครับ จะเป็นลายกึ่ง Kevlar เพื่อเป็นการเน้นนะครับความเป็นสปอร์ตนะครับ ตัวรถสีขาวมุกนะครับ มีขอบตัดถ้าเห็น trim นะ ตรง ตรงส่วนท้ายที่ที่จะไปทางกระโปรงหลังนะ จะมีขาวมีสีดำนิดนึง เพิ่มความสปอร์ตนะครับ และเพิ่มให้เส้นสายดูเรียวยาว ให้รถคันนี้ดูยาวขึ้นนะครับ ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ feel เหมือนรถคูเป้แต่ได้ประสิทธิภาพได้สมรรถนะได้พื้นที่แบบรถซีดานนะครับที่สำคัญนะ คุณสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ กับผ่อนฟรีดาวน์ หกพัน กว่าบาทต่อเดือน ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้อิฐจะพาเข้าไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ ตรงกระจกนะ ยังเป็นนิสสันอยู่เลยนะครับ คือรถทุกคันอย่างที่บอกเราเน้นนะ เดิมๆ เดิมๆจากโรงงานสีเดิมนะครับ สีขาวมุกก็ต้องเป็นสีขาวมุก ไม่มีการกลับสีไม่มีการกรอไมล์ ไมล์เป็นไมล์แท้นะครับ ได้การตกแต่งนะ เบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังหนังสังเคราะห์สีดำนะครับขลิบด้วยด้ายสีขาวนะครับ มีความเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ส่วนบริเวณไหล่ด้านซ้ายด้านขวานะทำมาโอบอุ้มเรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นหนังสังเคราะห์สีดำตรงพลาสติกสีดำตรงนี้นะครับ การตกแต่งนะครับ เป็นลาย Kevlar เพิ่มความสปอร์ต เรามาสตาร์ทรถกันดีกว่า ปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็นสตาร์ทมือ Engine Start Stop Engine โอเค พอเราเหยียบเบรกเนาะ โอเค เสียงเครื่องยนต์สตาร์ทนะครับ นุ่มนวลเบาจอจอ mid display ขึ้นมาโชว์เรียบร้อย เป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ ให้เห็นเลยนะว่านี่นะ ตอนนี้เราอยู่เกียร์ P เกียร์ park นะครับ ไมล์ให้เห็นชัดๆไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ทุกคัน จอ touch screen ขึ้นมาแล้วเป็น touch screen แปด นิ้ว เชื่อมต่อทั้งมีโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อ Connect แบบบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay นะครับ และ Android Auto ด้วยนะครับ หัวเกียร์นะครับอ่าที่จับด้ามเกียร์นะครับ เป็นหนังสังเคราะห์สีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยเงินนะครับ ปุ่ม Start Stop มีอ่าที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังผู้โดยสารเช่นกันนะครับ พื้นที่มีความกว้างขวางสะดวกสบายตรงกลางนะครับ สามารถที่จะใส่แก้วน้ำอ่า แก้วน้ำได้สองใบนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเข้าเกียร์เกียร์ R ให้ดูนะครับ จะได้ดูกล้อง ตอนนี้เราเข้าเกียร์ถอยหลังเรียบร้อย อ่า จอมอนิเตอร์ touch screen อ่า ตรงกลางนะครับ โชว์แล้วเห็นเลยว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ด้านท้ายแล้วครับ ระบบ เอ็ม โอ ดี ป้องกันการถอยจอดนะครับ ป้องกันอันตรายจากการถอยจอด อันนี้อย่างที่บอกไง พอเป็นแบรนด์รองนิสสันจัดมาให้เต็มๆนะครับ อ่า เข้าเกียร์ P ก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับอิดซูมให้ดูนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นปรับระดับเสียงนะครับ ขึ้นลงนะครับ เพิ่มหรือลดได้สบายๆ หรือเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะครับ รับสายก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีสัญลักษณ์นิสสันชัดเจน ทุกคันนะ ไมล์แท้นะครับ ของเดิมจากโรงงาน สีเดิมจากโรงงาน ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเล่มอะไรพรบมีครบนะครับ พาภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลย แล้วเด็ดกว่านั้นทุกคันของเพชรยนต์รวมทั้งคันนี้ เช็คให้แล้ว สองร้อยสิบห้า จุดนะครับ มาตรฐานเยอรมัน เช็คอะไรบ้าง เช็คไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่างนะครับ ระบบเกียร์ ระบบเบรก ยางนะครับ ระบบไฟ ตัวถังภายนอกภายใน เช็คให้แล้วด้วยมาตรฐานของเยอรมันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรานะ เพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยเป็นเจ้าของไทยพลัสศูนย์บริการรถยนต์นะครับ อันดับต้นๆของประเทศ ก็จะมีไม่ว่าจะตรวจยางการตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรต่างๆ เบรกแบตเตอรี่ เราเช็คให้แล้ว รถทุกคันซื้อรถมือสองปกติคนจะต้องกังวลว่าจะต้องได้รถมาแล้วเนี่ย ต้องเตรียมเงินเพื่อไปซ่อมอีกเท่าไหร่ กับเพชรยนต์ไม่ต้องเลยนะ เพราะเราอ่ะมีศูนย์ไทยพลัสเป็นของตัวเอง เราตรวจให้แล้ว สองร้อยสิบห้า จุด มาตรฐานยุโรปเลยมาตรฐานเยอรมัน ใช้รถไปสบายๆ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนเครื่องยนต์นะครับ มาตอนนี้นะครับอิดเปิดส่วนตัวถังเครื่องให้เห็นชัดๆนะครับ เรื่องการทำงานของเครื่องเดิน smooth ไม่มีเสียงดังนะครับ อย่างที่บอกรถมันเพิ่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แค่ สาม ปีเท่านั้นเอง ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าเท่านั้นเอง คุ้มมากๆกับคันนี้ กับการที่ได้นิสสันนะ รถสปอร์ต อ่า ไม่ใช่พูดผิด รถซีดานนะครับ ขนาดขนาดกลางดีกว่า ไม่ใช่ขนาดเล็กนะ แต่ว่าคุณได้ราคาไปแค่ สามแสน กว่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไม่มีเงินดาวน์ไม่เป็นไร ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับ ถูกกว่ามือหนึ่งไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับ นิสสันนะอ่ะแล้วดูให้เช็คเลยนะ ตอนนี้พยายามจะค้างไว้ดูน็อตต่างๆ เบ้าโช้คต่างๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์รวมน็อตอะไรไม่มีการไขขันอะไรทั้งสิ้นครับ อยู่กับที่ของเดิมๆนะครับ ไม่มีการรอยเชื่อมรอยต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ไล่มาแล้วนะครับ เป็นส่วนของคานหม้อน้ำเนาะ เห็นว่าให้อ่าเดี๋ยวจะค้างไว้ให้น็อตต่างๆนะครับ ยังสนิทนะครับ ไม่ได้ผ่านการไขรถคันนี้อย่างที่บอก เพราะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำใดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบ้าโช้คด้านขวาแล้วนะครับ รอยสีต่างๆนะครับ ให้เห็นเลยว่าเดิมๆของแท้มาจากโรงงาน ซื้อกับเพชรยนต์หายห่วงนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะนัดจองนะครับ ดูรถจริงนะครับ หรือว่านัดจองเลยนะครับ สามารถทักอินมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด หรือ add ไลน์มาเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ itbox I H T B O X I India H Hotel T Thailand B Boy O Oscar X X-ray นะครับ itbox นะครับ อิดพร้อมที่จะพาคุณลูกค้าพี่ๆน้องๆนะ มาชมรถนิสสันคันนี้ตัวเป็นๆนะครับ ย้ำอีกทีนะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ให้ ห้าหมื่น กว่า ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับ ผ่อนต่อเดือนแค่ หกพัน กว่าเท่านั้นเอง ทักมาเลยนะครับ